มาแล้วครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับกันมาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ โอ้โห หายไปนานนะครับ เป็นเดือนเลยนะฮะ เดือนกว่าๆอะไรมั้งเนี่ย ก็ได้กลับมาเล่น ไอ ดี นี้แล้วนะครับ ก็คือเอาจริงๆเนี่ย ไอ ดี นี้ผมได้ขายไปแล้วนะครับ แต่ว่ามาดูแบบมันมีปัญหามีเรื่องเยอะนะครับ ไอ ดี มีปัญหาโดนเกลียน ไอ ดี นะครับ เนี่ยอย่างน้องล่าสุดเนี่ยที่ได้ ไอ ดี มาก็มีปัญหานะครับ โดนรีของยับ ไม่เหลืออะไรเป็นชิ้นดีเลยนะครับ โคตรแย่เลยนะ ไอ ดี นี้แบบโอ้โห คนทำนี่แม่งก็นะ ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับ ขี้เกียจพูดอะพูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ก็เดี๋ยวไปอัปเดตพลังกันดีกว่านะครับ โอ้โห อันดับที่หนึ่งฮะ คุณวีราชนะครับ เหมือนเดิม พลังปาไปหนึ่งร้อยสิบหกล้านแล้วนะครับ อันดับที่สองคุณบอจูนะครับ เก้าสิบสองล้าน อันดับที่สามเป็นผมเองนะครับ หกสิบแปดล้าน อันดับที่สี่คุณมัชชี่นะฮะ หกสิบสี่ล้าน อันดับที่ห้าคุณซอยบอยนะครับ พลังแต่ละคนนี่ดีดมากนะ เห็นว่าแจกของยับเลยนะครับ แจกเยอะมากเลยนะ ตัวละครสุดแกร่ง โอ้โห คุณวีราชนะฮะ ยี่สิบสามล้านดูครับ แต่ละคนโหดๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง อันดับที่สามนี่สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูของที่โดนรีฮะ อันนี้ก็นี่โบนัส เอช พี สามแถวนะครับ ไม่ใช่โดนรีดิ โดนสลายการ์ดไปเลยนะครับ คือหายไปเลยอะย่อยไปเลยอะเออ เฮ้ย พูดมาแล้วแบบขี้เกียจรีหาใหม่นะครับ แต่ยังดีฮะที่มีใบนี้อยู่ เดี๋ยวค่อยรีหาใหม่เรื่อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เอช พี สามแถวก็ อันนี้ก็ด้วยแบบทุกใบเนี่ยเนี่ยสามใบเนี้ยของโกเฮสึนะครับ โดนสลายไปหมดเลยนะ ของด้วงก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย ดูแต่ละแผ่นดิ โอ้โห นี่ก็เหมือนกัน โบนัสต่อสู้สามแถวนะครับ ปกติ นี่มันรีใหม่ อันนี้ก็อัตราคีสามแถว อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นการบัฟพิเศษนะ มี เฮ้ย ดูดิ แต่ละใบ นี่เพิ่งรีใหม่นะครับ ของฟินิกแมนสวยหน่อย แต่ว่าตัวมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะตอนเนี้ย อันนี้ก็เป็นชุดไซบอร์กกระบองเหล็ก โอ้ย พูดมาแล้วแบบเจ็บใจอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยๆปั้นเอาใหม่แล้วกัน เพราะว่าถ้ามีของอยู่แล้วเนี่ย มันไม่อะไรหรอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาไปดูฮะ เอาอ๋อ ตัวมันออกแล้วนี่หว่า ว่าจะพาไปดูเนี่ย รีการ์ดบัฟ ย่อยการ์ดบัฟไม่พอนะครับ มากดตั๋วดำเล่นด้วย มีสิบ มีร้อยสิบกว่าใบอ่ะ เหลือแค่เนี้ย ทั้ง เออ หัวจะปวด ตัวอาวุธด้วย มีเจ็ดสิบใบมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตัวดำก็ร้อยสิบกว่าใบ โอ้โห เนี่ยดูดิ กดเล่น ผมก็ไม่รู้นะว่าใครทำเนี่ยแบบ เฮ้ย ไม่อยากพูดเยอะอะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรามาปั้นใหม่แล้วกัน อย่างน้อยของพวกรูนพวกการ์ดอัพดาวก็ยังเหลือนะครับ ผมว่าถ้าการ์ดอัพดาวย่อยได้นี่ผมว่าไม่น่าเหลือนะฮะ ถ้าเหลือนี่ผมว่า อื้อหือ เหมือนกับเล่นใหม่อ่ะ เอาจริง เดี๋ยวไปดูโหมดต่างๆนะครับ อันดับลานประลองตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ฮะ ยังสู้คนอื่นได้หรือเปล่านะครับ น่าจะไม่มีตัวใหม่เลยนะ ทั้งแฟต อะตอม กาโร่ โอเค เอาท้าสู้คนนี้ชนะด้วย คนนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ สามมั้ง เออ อันดับที่สี่ โอ้โห ดูคนนี้ฮะ ตอนไปกดท้าสู้ไม่รู้ชนะได้ไงครับ ดูทีมเขาฮะ ตัวเมตาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วดูทีมผมฮะ ไม่รู้ชนะได้ไงนะ ไม่ใช้โซนิกนะครับ ตอนนี้มันใช้ไปก็โดนแฟตอะ ลบความเร็วนะครับ อันนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ฮะ ศึกดวลปีศาจ โอ้โห อันเนี้ยจริงๆบอจูเขามาท้าสู้ผมนะ สามรอบนะครับ ผมชนะไปสอง เขาชนะหนึ่ง เนี่ยดูทีมเขา ไม่รู้ว่าชนะไปได้ยังไงนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อแล้วกันนะครับ ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ ก็กลับมาทำคลิปกลับมาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ